นารูโตะกำลังกินราเมงอยู่ ก็มีพี่ชายคนหนึ่งมาแอบมองน้ำลายไหล นารูโตะผู้ใจดีจึงเลี้ยงราเมงพี่ชายคนนี้ เขาชื่อจิชิมะมาจากแคว้นนก มาว่าจ้างที่หมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระเป็นภารกิจของเพื่อนสนิท ตั้งแต่เด็กเขาถูกเลี้ยงมาราวกับพี่น้องกับท่านซากิ ไดเมียวของแคว้นนก ที่เพิ่งได้แต่งตั้งไปเมื่อปีที่แล้ว เป็นไดเมียวที่มีอายุพอๆกับเขา ไดเมียวคนก่อนท่านโอวาชิที่เป็นพ่อล้มป่วยและเสียชีวิตไป ต่อมาน้องสาวฝาแฝดก็เสียไปด้วย ตั้งแต่นั้นมาท่านซากิที่แสนร่าเริงก็เปลี่ยนไปราวกับคนละคน แม้แต่เขาก็ยังไม่ค่อยได้เจอหน้า นารูโตะรับปากว่าจะช่วยเพื่อนของพี่ชายเอง นารูโตะจึงมารับภารกิจกับซึนาเดะที่กำลังรอเนจิกลับมาหลังเสร็จภารกิจ ส่วนลีไปทำภารกิจกับกายยูจึงให้นารูโตะกับเทนเทนไป เนจิเป็นหัวหน้าภารกิจคือกำจัดนักรบสีขาวต้องคำสาป เนจิ เทนเทน นารูโตะและผู้ว่าจ้างจิชิมะก็ออกเดินทางไปแคว้นนกกัน เมืองหลวงของแคว้นนกอยู่ถัดจากทะเลสาบวาตาริโดริ น้ำในทะเลสาบถูกดึงเข้าสู่คูเมือง ป่าไม้เขียวขจีก็มีมากมาย เป็นเมืองที่สงบและงดงามมาก แต่หลังจากการจากไปอย่างกระทันหันของท่านโอวาชิที่เป็นไดเมียวคนก่อนก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ท่านซากิที่เป็นลูกชายและนักยุทธศาสตร์โคเมที่อยู่มาตั้งแต่รุ่นก่อนทั้งสองท่านถูกระบุให้เป็นรุ่นต่อไป แต่ท่านโคเมคัดค้านการแต่งตั้งไดเมียวอย่างรุนแรง เพราะท่านซากิยังเด็กเกินไป แต่สุดท้ายท่านซากิก็ได้เข้ารับการแต่งตั้งเป็นไดเมียว โดยมีท่านโมโซที่เป็นมหาปุโรหิตดูแลในฐานะผู้ตรวจสอบ และเรื่องก็ถูกตัดสินใจให้จบไป แต่เมื่อผ่านมาไม่ถึงครึ่งปี ท่านโทคิที่เป็นน้องสาวฝาแฝดก็เสียชีวิตกระทันหัน ตั้งแต่นั้นมาท่านซากิที่แสนร่าเริงก็เริ่มเย็นชาและเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ไม่ออกไปไหนเอาแต่ปิดตัวเงียบอยู่ในคฤหาสน์ในช่วงนั้นเองที่ปราสาทก็มีเรื่องนักรบคำสาปปรากฏตัวขึ้น ผู้คนในปราสาทพูดกันว่าท่านโอวาชิถูกใครสักคนฆ่าตาย นักรบคำสาปตามหาคนที่ฆ่าตัวเองและกลับมาเพื่อแก้แค้น นั่นคือวิญญาณของท่านโอวาชิ มีบางคนที่พูดถึงขนาดนั้นด้วย นินจาทั้งสามและจิชิมะรีบวิ่งไปยังที่พักของท่านโมโซ ที่ตอนนี้กำลังถูกนักรบคำสาปอาละวาดอยู่ ท่านโคเมปลอดภัยดี พวกนารูโตะมาทันเห็นนักรบคำสาปลอยอยู่บนฟ้า สวมชุดเกราะสีขาวและถือทวน ใส่หน้ากากหน้าสยอง นินจาทั้งสามก็รีบตามไปทันที มันลอยหายเข้าไปในวัดหลังหนึ่ง เนจิใช้เนตรสีขาวตรวจดูกลับมองไม่เห็นอะไรเลย ด้านในนี้สัมผัสถึงมนุษย์ไม่ได้เลย แล้วประตูก็เปิดออก นักรบคำสาปปรากฏกายออกมา เทนเทนก็โจมตีจนหัวหลุด แต่มันก็ยังคงเดินเข้ามาหา นารูโตะใช้คาถาเงาแยกร่าง ใช้ท่าลูกเตะจักผัน อุซึมากิ นารูโตะ จนชุดเกราะแตกออกและล้มลง นินจาทั้งสามก็เข้าไปสำรวจชุดเกราะ แต่ว่าด้านในของชุดเกราะนั้นว่างเปล่า แล้วตอนนี้ก็จบลง